สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็มีบ้างมีหลายเสียงเนาะบอกสบายดี แล้วก็มีอีกหลายเสียงเช่นกันค่ะบอกจะสบายได้ยังไงล่ะ ทำมาหากินไม่ได้เงินเยียวยาบางคนบอกเป็นช่างเสริมสวย เอ ไอ ก็บอกว่าเป็นเกษตรกรซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลากหลายนั่นนะคะก็อดทนค่ะ เรามา เราเดินมาได้ไกลขนาดนี้แล้ว เราก็ต้องอดทนต่อค่ะ แล้วมาฟังนายกกันนะคะ นายกออกทีวีรอบนี้พูดช้าลงนะ ไอ้ที่ไอ้ที่บอกว่าพูดช้าลงเนี่ยก็ดีแล้วนะนะคะดีแล้วค่ะจะได้ฟังรู้เรื่อง จะได้ฟังรู้เรื่องแสดงว่าเสียงที่เราเอ่อพูดบ่นถึงลุงนายกบ่อยๆเนี่ยลุงแกก็เก็บไปปรับปรุงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย ก็คงรู้ตัวนะว่าตัวเองเนี่ยพูดรัวพูดอะไรไม่เอ่อรัวเร็ว ประชาชนฟังไม่ทันแล้วก็ตีความหมายไปต่างๆนานา ก็ขืนขืนลุงยังพูดรัวเหมือนเดิมเนี่ยก็มีหวังมีหวังละค่ะยี่สิบเจ้าสัวที่ลุงจะไปแจกซองผ้าป่าเขาเนี่ยเขาจะไม่เก็ตนะสิถูกไหมว่าแต่ว่าแต่ทำไมไม่เริ่มจากสวสสใช่ไหมมีหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมอ่ะสวสสเนี่ยไม่เห็นจะเสียสละเงินเดือนซึ่งตอนเอ่อเกิด โรคระบาดโควิดเนี่ยสสก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันนะไอ้คนคนที่เคยเป็นข่าวเป็นประเด็นเยอะๆเนี่ยก็หายไปจากสื่อซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงสสแล้วก็จะพูดถึงสวก็ไม่ได้สวเขาเขาก็ยิ่งวิจารณ์หนักไปอีกสวนี่งานน้อยกว่าสสนะสวก็น่าจะเสียสละเงินเดือนไหม อันนี้ชาวบ้านเขาพูดกันมาค่ะชาวบ้านก็พูดกันมาว่าเอ๊ะทำไมไม่เริ่มจากสวสสล่ะคะสละเงินส่วนตัว question mark ตัวโตๆเลยค่ะสละเงินส่วนตัวเพื่อมาช่วยชาติ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนเลยค่ะ ทำเป็นตัวอย่างเลยค่ะให้ดูก่อนว่าก่อนที่ ไม่อยากจะใช้คำว่าวิ่งเต้นนะนะเหมือนจะแซวนายกไปหน่อยอ่ะก่อนที่จะวิ่งไปขอความช่วยเหลือกับยี่สิบเจ้าสัวน่ะนะคะ ก็รบกวนท่านผู้มีอำนาจวาสนา กรุณาทำเป็นตัวอย่างให้เห็นเป็นเป็นที่ประจักษ์ก่อนนะคะว่าท่านได้เสียสละ เพื่อประชาชน ไม่ใช่ว่าเอ่อใกล้จะเลือกตั้งถึงจะมีการไปสวัสดีค่ะคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย อะไรอย่างเงี้ยนี่ของฝากของกำนันอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีหรอกนะคะไปตอนที่เขาลำบาก แล้วคุณจะได้ใจเขา การจะได้ใจการจะได้ใจซื้อใจเนี่ยมันต้องเป็นความดีที่สะสมน่ะนะคะ เอ่อในเมื่อเราจะมาอยู่ในแวดวงการเมืองแล้วเนี่ยความดีที่สะสมมาเนี่ย การเลือกตั้งครั้งต่อๆไปคุณก็ต้องได้รับเกียรติในการได้เลือกเข้ามา ดังนั้นทำเป็นตัวอย่างเลยค่ะเสียสละตรงนี้เลยค่ะ เอ่อส่วนท่านอื่นๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีไปแจกแมสแจกอะไรเนี่ยดิฉันก็ไม่ตำหนินะคะแม้จะเป็นแมสที่ด้อยคุณภาพเนี่ยก็ไม่ได้ตำหนิท่านนะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นความตั้งใจดีไงเป็นความตั้งใจดี อ่าจะว่าไปนะคะจะว่าไปเนาะที่เอ่อ คุณประยุทธ์นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยบอกว่าจะเอ่อร่อนจดหมายเปิดผนึกถึงยี่สิบ ยี่สิบเจ้าสัวเพื่อไปขอความร่วมมือเนี่ย ไม่ไม่ได้เป็นหวัดโควิดนะคะ <laughs> นี่เป็นภูมิแพ้นะคะโดนแอร์อะไรนิดหน่อยเนี่ยก็จะมีน้ำมูกน้ำเอ่อน้ำมูกน้ำตาอะไรเงี้ยค่ะเป็นภูมิแพ้ อ่าถึงตรงไหนแล้วล่ะเออจะว่าไปนะคะ เอ่อยี่สิบเจ้าสัวที่นายกพูดถึงเนี่ย อดีตนายกทักษิณก็ติดอันดับอยู่นะ ติดอันดับมหาเศรษฐีในกลุ่มนี้อยู่นะหรือว่าหรือว่าเอ่อนายกจะไม่นับเข้าไปก็ถ้าไม่นับท่านทักษิณก็คงไม่ได้ว่าเนี่ยนะ ก็ถ้าไม่นับเข้าไปเนี่ยแต่แต่แต่ถ้าจะขอความ ร่วมมือถ้าจะร่อน จดหมายเปิดผนึกไป หรือใครจะแซวหลายๆคนบอกซองผ้าป่าอะไรเงี้ยก็คิดว่าอดีตนายก ท่านก็คงจะ ยินดีนะนะคะดิฉันคิดคิดว่านะก็คงจะยินดีในการที่จะร่วมร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อเพื่อประชาชนนะคะเพื่อการที่ จะช่วยเหลือเยียวยาประชาชน ให้ได้ บรรเทาทุกข์ลงไปอ่ะ เพราะการทำมาค้าขายมันก็ค้าขายไม่ได้คนหาเช้ากินค่ำเนี่ยอย่าบอกชั่วโมงนี้เนี่ยแค่หาเช้ากินค่ำมันไม่ใช่แล้วค่ะ มันไม่มีเช้าไม่มีกลางวันไม่มีค่ำแล้วค่ะตื่นขึ้นมาเนี่ยมีมีข้าวสารมีข้าวสารกรอกหม้อก็ถือว่าบุญแล้ว จริงๆเลยค่ะชั่วโมงนี้น่ะ ก็มาดูสิบอันดับมหาเศรษฐีที่คุณลุงนายกจะเดินสายไปแจกซองผ้าป่า <laughs> ขออภัยมาณที่นี้นะคะที่ใช้คำนี้เพราะเขาเขาแซวกันมาเนาะ ที่บอกว่า มหาเศรษฐีเนี่ยจะจะยี่ถ้าจะเอ่ยถึงยี่สิบ ยี่สิบอันดับเนี่ยก็จะใช้เวลาเยอะไปอ่ะดิฉันก็จะเอามาแค่สิบอันดับนะคะ สิบอันดับมีท่านใดบ้าง อันดับที่หนึ่งค่ะตระกูลเจียรวนนท์ค่ะ ไม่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 ลงรายละเอียดนะคะจะบอกว่ามีอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบนี่มีท่านใดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันดับที่สองคุณเฉลิมอยู่วิทยา อันดับที่สามคุณเจริญสิริวัฒนาภักดีอันดับที่สี่ตระกูลจิราธิวัฒน์ อันดับที่ห้าคุณสารัตน์รัตนาวดีอันดับที่หกคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาอันดับที่เจ็ดคุณประจักษ์ตั้งคารวคุณอันดับที่แปดคุณตระกูลโอสถานุเคราะห์อันดับที่เก้าคุณวานิชชัยวันอันดับที่สิบคุณชูชาติและคุณดวงนภาเพชรอำไพ โอ้ชื่อมหาเศรษฐีแต่ละท่านเนี่ยดิฉันอยากจะเปลี่ยนชื่อไปเหมือนให้คล้องจองกับท่านเหลือเกินเผื่อจะได้มีบุญวาสนาเป็นมหาเศรษฐีอันนี้ก็ฝันค่ะฝันคงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะเป็นอย่างนี้ภูมิใจแล้วเราจะไม่มอง ท่านที่รวยๆเป็นมหาเศรษฐีแล้วจะมองตัวเองเนี่ยมันก็จะด้อยค่าไปใช่ไหมคะแล้วก็มองมองว่าเราเนี่ยตื่นขึ้นมาเรามีข้าวกิน มีข้าวมีกับมีน้ำแค่นี้ก็ ก็เป็นบุญเป็นบุญแล้วค่ะ จะไม่เปรียบจะไม่ไปเปรียบเทียบกับท่านมหาเศรษฐีเหล่านี้ค่ะ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นไปได้ ก็น่าจะดีนะ อยากจะลองเป็นเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะลุงนายก ลุงนายกเอ่อ บอกผ่านทีวีมาว่าอย่างนี้ค่ะ ขอให้ท่านเหล่านั้นท่านเหล่านั้นก็คงจะหมายถึงยี่สิบเจ้าสัวนี่นะคะได้บอกผมว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้อาวุโสของสังคมดูลุงลุงใช้คำ ท่านจะร่วมมือกับเราอย่างไร การใช้คำของลุงเนี่ยยังไม่หนีเผด็จการอีกนะคะเนี่ยเหมือนกึ่งบังคับนะ นะแกก็เอ่อ ก็คงจะอยากใช้คำที่มันดูดีนะแต่บังเอิญว่าแกไปติดคำลักษณะอย่างนี้ไง เวลาพูดอะไรออกมามันจะติดอ่ะมันจะติดติดคำอย่างเงี้ยทั้งที่ใจอาจจะอาจจะนะอาจจะไม่คิดหรืออาจจะคิดอะไรอย่างเงี้ยก็มีแอบขู่แกบังคับไงในในแทรกเข้ามาในคำ คำที่แถลงออกมาเนี่ยนะคะ ก็ อันนี้กระซิบบอกลุงนะคะกระซิบบอกคุณลุงคุณลุงนายกลุงตู่เราเนี่ยก็ ในเมื่อพูดออกมาว่าท่านจะร่วมมือกับเราอย่างไรแหมขู่แกมบังคับนี่ก็อย่าอย่าได้ไปแสดงอิทธิฤทธิ์กับเจ้าสัวเยอะเชียวนะคะคุณลุงเดี๋ยวเขาไม่ช่วยเอานะ คนที่จะลำบากไม่ใช่ลุงนะคะประชาชนค่ะก็ต้องดูกันยาวๆนะนะคะว่าถ้าเป็นกรณีที่ให้ต่างตอบแทนเนี่ย คนรับก็ คนรับก็ไม่ปลื้มนะคะ เราประชาชนก็ต้องก็ต้องอย่าอย่านิ่งเฉยค่ะ หูตาก็ต้องเป็นตาสับปะรดนะนะก็ต้องดูดูกันยาวๆค่ะเอ๊ะ ที่ ท่านให้ในอาจจะมีเจตนาดีน่ะนะแต่เราก็อดไม่ได้ที่จะมองว่าเอ๊ะมีอะไรแฝงไหมเนี่ย ก็ต้องขออภัยนะคะถ้าท่านเหล่านั้นมีเจตนาดีไม่มีอะไรแฝงเนี่ยประชาชนอย่างดิฉันที่อาจจะคิดมากไปอะไรเงี้ยค่ะ เอาละค่ะลุงก็ยังถามต่อถามผ่านทีวีต่อว่าทั้งเอ่อ ถามทั้งยี่สิบเจ้าสัวต่อว่าท่านจะลงมือช่วยเหลือประ ประเทศไทยของเราให้มากขึ้นได้อย่างไรได้อย่างไรบ้าง จะถามเป็นตัวเงินเหรอคะ ท่านจะลงมือช่วยเหลือประเทศไทยของเราให้มากขึ้นได้อย่างไรบ้าง ก็ก็อย่างดิฉันคิดของดิฉันเองนะนะคะว่าเอ่อในในทั้งหมดยี่สิบเจ้าสัวเนี่ย คงจะจะช่วยไม่เท่ากันเสียงจิ้งจกทักละ คงจะช่วยไม่เท่ากันทุกทุกท่านทุกรายหรอกนะคะก็มี จะบอกว่าจะต้องให้ตัวเลขเท่านี้เท่านี้เท่านี้จะไปสั่งผู้ให้ไม่ได้นะคะคุณลุงจะไปสั่งให้ไม่ได้ว่าคุณจะต้องให้เท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ย มันมันต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของเงิน ท่านเหล่านั้น ว่าจะให้เท่าไหร่นะคะอย่าไปกำหนดนะคะ กำหนดไม่ได้หรอกค่ะยังไม่พอค่ะยังไม่พอค่ะ คุณลุงนายกยังขยี้ต่ออีกค่ะยังขยี้ต่อว่าท่านถูกจัดท่านทั้งยี่สิบเจ้าสัวเนี่ยถูกจัดอยู่ในกลุ่มบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ผมขอให้ท่านร่วมมือช่วยเหลือประเทศเอาอีกละมาแนว มาแนวกึ่งกึ่งขู่แกบังคับอีกละ ลุงเนี่ยใช้คำเนี่ยบางทีมัน มันฟังแล้วมันสะอึกนะ ก็ท่านใดที่เป็นคนเขียนสคริปต์ให้คุณลุงเนี่ยก็ก็กรุณาเกลาเกลาข้อความให้มันดูซอฟต์ลงนิดนึงนะคะ เอ่อเจ้าของเงินเนี่ยเจ้าของเงินทั้งยี่สิบเจ้าสัวเขาจะได้รู้สึกดีไงรู้สึกดีว่าเฮ้ยมาบังคับเอาเงินในกระเป๋าฉันได้ยังไงเนี่ยฉันเก็บอยู่ในตู้เซฟในธนาคารโลกไป <laughs> จะให้ฉันออกมาง่ายๆด้วยคำพูดที่มันแบบฟังแล้วมัน มันไม่แบบไม่ไม่ไพเราะเสนาะหูอะไรเงี้ยค่ะ อ่าท่านบอกว่าอะไรนะผมขอให้ท่านร่วมมือช่วยเหลือประเทศและร่วมเป็นทีมประเทศไทย หรือว่าลุงจะเป็นคนเขียนสคริปต์เองนะคะเนี่ย ถ้าเขียนสคริปต์เองเนี่ยก็แสดงว่าเป็นตัวของตัวเองมากเลย <laughs> นายกบอก นายกเอ่อบอกต่ออีกนะคะว่าจะออกไปพบปะนักธุรกิจ ผู้ประกอบการทั้งขนาดกลางและขนาดย่อมเพื่อรับฟังปัญหาด้วยตัวเองโดยไม่ผ่านคนกลางอ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้ มีแต่คนกลางมารายงานท่านเหรอคะ โอ้ข้อมูลนี่แสดงว่าท่านเนี่ย คือข้อมูลที่ได้มาเนี่ยผ่านผ่านเอ่อผ่านผ่านคนของท่านเนี่ยก็คงจะพูดเอาใจนายกอะนะ พูดเอาใจนายกว่าเออนักธุรกิจว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น คือเอาอย่างนี้นะคะเอาอย่างนี้เอาพูดแบบ เราหลับตานึกภาพไปที่ ขนส่งหมอชิดไหม ตอนที่มีผู้โดยสารท่านหนึ่ง ดิฉันขอเรียกว่าน้องคนนั้นดีกว่าเพราะน่าจะอายุน้อยกว่าดิฉันน่ะ ในในในข่าวในโซเชียลเขาก็ล้อกันว่าป้านะก็ไม่ผิดหรอกค่ะเรียกป้าก็ได้อะไรเงี้ย ที่นายกไป ปรากฏตัวที่ขนส่งหมอชิดนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เคยชินกับการถือไมค์แล้วก็พูดพูดอยู่ฝ่ายเดียวนะ ก็คงลืมไปว่าบรรยากาศตรงนั้นมันเป็นสาธารณะ มีคนหลากหลาย และหลากหลายความคิดในหนึ่งในเอ่อในนั้นก็มีทั้งชอบและไม่ชอบนายกก็โดยบังเอิญที่นายกไปถามคนที่กำลังอึดอัดกับ เอ่อ การเป็นไปของรัฐบาลน่าจะอย่างนั้นนะคะ ก็เอาไมค์ไปจ่อปากถามว่าเอ๊ะทำไมหน้าบูดหน้าบึ้งหน้างอ เบื่อเบื่อรัฐบาลเบื่อนายกเหรอเขาก็ตอบตรงๆไปว่าเขาเบื่อ <laughs> เบื่อ ก็เลยเป็นคำล้อมาตั้งแต่ตอนนั้นว่าเอ๊ะไปถามไปถามลักษณะนี้ไม่มีการเตรียมไม่มีการจัดตั้งเนี่ยมักจะได้คำตอบที่เป็นอย่างนี้ละค่ะ คำตอบที่เป็นธรรมชาติ ก็มีค่ะต้องยอมรับว่าเหรียญมีสองด้าน เอ่อท่านก็มีคนชอบบ้างนะคะไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนชอบเสียทั้งหมดน่ะก็ต้องมีทั้งคนชอบและมีคนทั้งไม่เอ่อคนที่ไม่ชอบ และการที่นายกบอกว่าจะเข้าไปเอ่อพบปะนักธุรกิจทั้ง ขนาดกลางและขนาดย่อมโดยไม่ผ่านคนกลางถูกแล้วค่ะ ท่านไปเยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมแบบเอ่อ ต้องไม่จัดตั้งนะคะอย่างที่บอกต้องไม่จัดตั้งนะคะ ไม่งั้นท่านก็จะได้รับคำคำอวย คำอวยไม่จบไม่สิ้น คำอวยที่ว่าก็คือจะชมนายกแล้วก็จะบอกว่าการทำการค้าทุกวันนี้มันดีจังเลยอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นนายกก็จะยังเข้าใจผิดต่อไปอีก ไม่จบไม่สิ้นอย่างที่บอกนะคะ ทำคือก็จะได้รับคำชมนะคะว่าเอ๊ะ ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ถูกแล้วดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาคุยกันต่อค่ะมาคุยกันต่อนายกก็ยังพูดต่อนะพูดเยอะนะแล้วแล้วก็ฟังดูดีเลยล่ะ เอ่อถ้าพูดถ้าพูดฟังเข้าใจ แล้วมีสเต็ปมีจังหวะมีช่องไฟฟังรู้เรื่องเราก็ชมนะนะคะถ้าพูดรัว พูดฟังพูดไม่ชัดพูดลิ้นพันกันเราก็ตำหนินะคะ ก็เป็นธรรมดานะนะคะจะมาโกรธว่าเราเนี่ยโอ้ย ติอย่างเดียวไม่ใช่ค่ะชมก็มีอย่างวันนี้นะคะชมว่าท่านพูดช้าลงแล้วก็ฟังรู้เรื่อง เอาละค่ะนายกพูดต่อนะคะนายกบอกว่าจะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เป็นครอบครัวเดียวกันพร้อมทำงานร่วมกันช่วยเหลือกันต่อสู้ไปด้วยกันโดยไม่มีสีเสื้อไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก็ ที่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยฟังดูดีเลยค่ะฟังดูดีเลยถ้าทำได้อย่างที่พูดน่ะนะคะก็เป็นบุญเป็นบุญค่ะเป็นบุญของคนที่คิดต่างกับลุงน่ะนะคะ คือก่อนหน้านี้ใครคิดต่างลุงก็จะเอตโรเขา ไม่ฟังเหตุผลเลยว่าทำไมคุณถึงคิดต่างเหรอหนึ่งสองสามสี่เป็นเพราะอะไร แล้วเราจะเอาหนึ่งสองสามสี่ที่คุณคิดต่างเนี่ยมาแก้ไขลุงไม่เคยถามเลยค่ะแต่มาชั่วโมงนี้ลุงบอกว่าจะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างเป็นครอบครัวเดียวกันพร้อมทำงานร่วมกันช่วยเหลือกันต่อสู้ไปด้วยกันโดยไม่มีสีเสื้อไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย เอ่อก็เท่าที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกนะ <laughs> มันตรงกันข้ามมันตรงกันข้ามก็อย่างที่พูดนะคะ คือคนคนคิดต่างอะที่บอกว่าตรงกันข้ามเนี่ยก็โดนโดนลุงอะเชือดไปหลายราย บ้างก็บอกว่าลุงเนี่ยชอบพูดตลกอีกแล้วจะเชื่อได้ไหมเนี่ยก็ลองเชื่อดูนะคะลองเชื่อดูคนเราเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่า จะ อันนี้ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนแนวของตัวเองไม่ใช่นะคะในเมื่อเขาคิดอย่างนี้ถ้าเผื่อถ้าเผื่อลุงเอ่อลุงนายกคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้จริงๆแล้วเขาทำได้เนี่ยก็น่าชื่นชมนะก็น่าชื่นชมว่าเอ๊ะเขาไม่มีเขายอมรับความคิดเห็นของคนคิดต่างเนี่ย ไม่มีสีเสื้อไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเราร่วมมือเพื่อประเทศชาติอะไรเงี้ย ก็น่าจะโอเคค่ะ ผมมีความหวังเช่นนั้นและเชื่อว่าคนไทยทุกคนมีความหวังเช่นเดียวกับผม ผมขอให้ทุกคนมาร่วมมือกันทำให้ความหวังของพวกเราเป็นจริง เดี๋ยวนะ <laughs> จะแย้งอีกละยายยายป้าเนี่ยชอบแย้งอีกละ มันก็ต้องมีแย้งแล้วก็มีเห็นด้วยค่ะ อ่าที่บอกว่าขอความร่วมมือกับทุกฝ่ายทุกสีเสื้อเนี่ยฝ่ายค้านฝ่ายค้านเขาเคยเสนอเขาเคยเสนอเอ่อรัฐบาลไปหลายหลายหลายเรื่องหลายหลายข้อเลยนะ เอ่อคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็เสนอแต่แนวทางดีๆเพราะคุณหญิงผ่านงานโรคระบาดมาก่อนไง ก็ก็เสนอแนวทางว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะ step นี้ ว่า step ต่อไปเนี่ยการเป็นโรคระบาดใน step ต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้อย่างง้นอย่างนั้นเราต้องรับมือยังไง เสนอไปแล้วแต่รัฐบาลเคยเอาไปใช้ไหมล่ะคะ มันถึงเป็นอย่างนี้ไง มันถึงเป็นแบบ เอ่อเกิดพรบฉุกเฉินขึ้น เกิดการเอ่อปิดเมืองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโรคระบาดตัวเลขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สักพักหนึ่งตัวเลขลดก็เอ่ยชมเพราะพรกฉุกเฉิน <laughs> เออ พอเพราะความดีของพรกฉุกเฉินลุงว่ามาอย่างนั้นค่ะ อ่าคือ ทั้งทั้งทั้งเอ่อ ทั้งคุณธนาเอ่อคุณธนาธรเนาะ คุณธนาธรกับทีมงานคุณหญิงสุราสุดารัตน์ จากเพื่อไทยก็เสนอเสนอแนะ แนวทางทางออกการแก้ปัญหาโรคระบาดเนี่ย ซึ่งฟังดูแล้วมันน่าจะใช้ได้เลยล่ะ ก็ตอนนั้นรัฐไม่เห็นจะตอบรับอะไรแล้วก็ไม่เห็นจะนำเอาไปใช้น่ะนะคะแต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่สายค่ะ เอามาใช้ได้ค่ะเอามาใช้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยอย่างที่ โฆษกคุณหมออะไรนะคะคุณหมอทวีสินบอกใช่ไหมคะว่าถึงตัวเลขจะลดลงกาดเราก็อย่าตก เพราะโรคระบาดเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราจะชะล่าใจไม่ได้ ฉะนั้นรัฐบาลก็อย่าได้เหนียมอายเลยค่ะ เอาเรื่องดีๆของฝ่ายค้านที่เขาเสนอเนี่ยสิ่งไหนที่คิดว่าดีคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง ก็เอาแนวคิดของฝ่ายค้านมาใช้บ้างก็ได้ค่ะเพื่อให้ความหวังของพวกเราเป็นจริงอย่างที่คุณลุงนายกบอกไงคะ จะว่าไปเนี่ยอันนี้ส่วนตัวของดิฉันเลยนะคะอยากให้ลุง อันนี้ส่วนตัวของดิฉันค่ะอยากให้ลุงตู่กับลุงป้อมเนี่ย บริจาคบริจาคเป็นตัวอย่างก่อนบริจาคโดยควักเงินส่วนตัวของสองลุงนี่แหละค่ะ มาเยียวยาประชาชน เชื่อว่าหลายคนคงอยากเห็นภาพนั้นใช่ไหมคะอยากให้สองลุงเนี่ย สองลุงนี่ควักเงินเนี่ยเงินตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยออกมาเป็นก้อนใหญ่ๆสองลุงเอามารวมกันเนี่ยเยียวยาประชาชน หรือไม่ก็ให้ตัวแทนไปแจกค่ะแจกเหมือนคุณแม่สมพรไงคุณแม่สมพรเอ่อคุณแม่ของคุณธนาธรไปแจกอะเอาอย่างนั้นเลยค่ะเอาเกทับกันเลยค่ะประโยชน์จะได้ตกอยู่ที่ประชาชนที่เขาเดือดร้อนน่ะนะคะ ถ้าอยากเห็นภาพนั้นก็ช่วยกันดันค่ะช่วยกันดันช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะว่าเอออยากให้สองลุงเนี่ยควักเงินส่วนตัว ควักเงินส่วนตัวของลุงมาเยียวยาเพื่อการนี้จะคนละเท่าไหร่กันนะอยากเห็นจัง บางคนบอกตื่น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 ที่ดิฉันพูดนี่คือที่ฉันฝันไป โอ้หรือว่าเรากำลังฝันอยู่เนี่ยสองลุงก็เคยทำแบบนี้ด้วยที่ไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ขนาดอะไรก็ยังมีการแซวต่อขนาดนาฬิกาลุงป้อมก็ยังยืมเพื่อนมาเลย อ่าอ่าสำหรับเรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน นะคะเรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน คนที่ได้รับไปก็ไม่ควรจะโพสต์เลยเอ่อโพสต์ลงเพื่อเย้ยหยันเพื่อเย้ยหยันคนที่เขาไม่ได้รับ อย่างที่มีก่อนหน้านี้บอกก็แค่เงินหลังตู้เย็น คุณเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะคุณคนนั้นน่ะ คนที่เขาเดือดร้อนแต่แต่เขาไม่ได้รับ การเยียวยาในขณะนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรใจเขาใจเรานะคะ คุณได้คุณได้คุณก็กรุณาเงียบแล้วก็ใช้เงินนั้นให้เกิดประโยชน์แบบเงียบๆไม่ต้องมาพูดในคนเขาที่เอ่อคนที่เขายังไม่ได้เนี่ยเขาจะเสียเสียใจเสียกำลังใจเสียความรู้สึก และเงินและคนที่ยังไม่ได้เนี่ยก็ เอ่อคลังก็บอกมาแล้วนะคะวันที่ยี่สิบเนี่ยก็เตรียมตัวเลยค่ะเตรียมตัวอุทธรณ์ อุทธรณ์เนี่ย อุทธรณ์นี่ฟังเหมือนเอ่ออุทธรณ์แล้วจะไปติดคุกก็เปล่าเนี่ยคงไม่ใช่นะคะคงไม่ใช่เป็นการแซวกันค่ะ อุทธรณ์จะมีช่องเอ่อให้เรา ลงค่ะเพิ่มเติม มีทั้งถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานการคัดกรองอะไรเนี่ย พอพอทิ้งระยะไปเนี่ยการคัดกรองก็จะเข้มขึ้น การการการให้เงินเยียวยาก็ดูจะยากขึ้น ก็เป็นธรรมดานะคะ เอ ไอ ก็มาจากมนุษย์เนี่ยแหละค่ะป้อนข้อมูลเอ่อป้อนข้อมูลทั้งหลังเอ่อทั้งหลายทั้งหลายทั้งปวงเข้าไปเนี่ย แต่ดิฉันก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไม A เอ ไอ เนี่ยต้องหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วย เอ ไอ กรุณาทำ ทำงานให้เต็มที่ไปเลยได้ไหมคะเสาร์อาทิตย์คุณไม่ต้องหยุดสิคุณเป็น เอ ไอ อ่ะ ประชาชนไม่มีจะกินแล้วค่ะ เอ ไอ กรุณาเอ่ออย่าไปตัดสินเกษตรกร เอออย่าไปตัดสินเอ่อเกษตรกรตัวจริงเขาว่าเขาไปขับแท็กซี่อย่าไปตัดสินแท็กซี่ว่าเขาเป็นเกษตรกรอย่าสับสนนะคะ เอ ไอ อันนี้ฉันก็ไม่โทษ เอ ไอ ค่ะโทษคนป้อนข้อมูลให้ เอ ไอ นะ เอ ไอ ก็มาจากหัวเว่ยใช่ไหมคะเมืองจีน ก็ยี่ห้อหัวเว่ยอ่ะ เอาละค่ะ ก็วันนี้ก็ ว่าจะว่าจะคุยถึงคุณโจนูโวแต่ก็คงจะใช้เวลาเยอะเกินไปนะคะท่านที่ฟังก็กลัวกลัวเบื่อนะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะท่านที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน ก็ไปอุทธรณ์ได้ค่ะอุทธรณ์ได้ในวันที่ยี่สิบนะคะ เอ่อแล้ววันที่ยี่สิบสองก็จะ deadline แล้วค่ะ ก็เอาใจช่วยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ